वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอหนึ่งในสิบสองราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีกันย์ จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ เหรียญยังมีสองด้าน ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน มหาเดวีเข้าใจหากตอนนี้เราอยู่กับความทุกข์ เราคงไม่รู้ว่าเราจะหันหน้าไปทางไหน เพราะมันเป็นความทุกข์ที่เราไม่สามารถที่จะออกจากมันได้ แต่เชื่อมหาเดวีนะคะ เราต้องผ่านพ้นไปให้ได้ สร้างพลังใจ สร้างพลังบวก เราต้องพบกับความสุขความสำเร็จในที่สุด แม้เวลาที่เราจะได้ต่างกันออกไป แต่เราต้องมีความพยายาม ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่น มหาเดวีเข้าใจบางทีถึงพูดไป แต่หากเราไม่เจอ เราไม่ได้อยู่สถานการณ์นั้นๆ เราก็ไม่ได้รู้ว่ามันเป็นอย่างไร แต่ทำดีที่สุด รักตัวเอง ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้ สร้างพลังใจให้กับตัวเองค่ะ เราจะเริ่มต้นการทำนายชาวราศีกันค่ะ จะได้เงินก้อน เงินตกเบิก เงินจากธนาคาร เงินจากแหล่งเงิน เงินจากสถาบันการเงิน เงินก้อน เงินตกเบิก เงินจากการขายในบางสิ่งบางอย่างค่ะเหนื่อยกับภาระเหนื่อยกับหน้าที่ แต่เงินกำลังจะมีเข้ามา แม้จะไม่มาก แต่ก็มีเข้ามาให้ได้ใช้สอยค่ะ ระมัดระวังคนสูง ขาว ทำให้ทุกข์ใจ กลุ้มใจเป็นกังวลใจ บุคคลนี้คุณอาจจะเพิ่งรู้จัก หรือรู้จักกันมานานแล้วก็เป็นไปได้ค่ะ เงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือ สี่ซ่าห้าหมื่นแสนสองแสนล้านสองล้านก็เป็นไปได้ คนเราอย่างที่มหาเดวีเคยบอกไว้อยู่เสมอว่าการเงินของคนเราไม่เหมือนกัน น้อยสำหรับเราอาจจะมากสำหรับบางคน มากสำหรับบางคนอาจจะน้อยสำหรับเราค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับเอกสาร อาจจะเป็นเอกสารการเดินทางการติดต่อการเซ็นการเบิก หรือการขึ้นโรงขึ้นศาลก็เป็นไปได้ สับสนกับสองทางที่ต้องเลือก จงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหน จงน้อมยอมรับกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น คนมีคู่จะได้โชคจากคนที่คุณรัก คนโสดอาจจะพบเจอคนรู้ใจ แต่จิตใจอารมณ์แปรปรวนฟุ้งซ่านคิดมากวิตกกังวลใจ แม้คนโสดจะพบเจอคนรู้ใจ แต่ให้ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของค่ะ หากใครที่มีคู่ระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้า รักเก่ารีเทิร์นมารักใหม่ หรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนเก่าๆที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิต แล้วต้องกลับไปอีกค่ะ อาจจะต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆ โกหกในบางสิ่งบางอย่าง เพื่อทำในบางสิ่งบางอย่างหลบซ่อนซ่อนเร้นปิดบังค่ะ แม้กระทั่งในใจลึกๆมีเรื่องเจ็บปวดทรมานใจ แต่ก็ไม่สามารถพูดกับใครได้ค่ะ อุปสรรคปัญหาจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล คุณจะสามารถแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ คำพูดจากผู้ใหญ่อาจจะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล มีคำนั้นคำนี้ให้กับเรา เพราะฉะนั้นระมัดระวังคำพูดกับผู้ใหญ่ด้วยค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบ อาจจะเป็นทหารตำรวจหน่วยงานราชการที่ต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน อาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องส่วนตัว หรือเกี่ยวข้องกับในเรื่องงานก็เป็นไปได้ค่ะ คนมีคู่ความรักความสุขความสมบูรณ์จะมีเข้ามาในหัวใจ แต่บางครั้งมันก็จะมีไขว้เขวบ้าง เพราะช่วงนี้คนเก่าๆอาจจะคืนกลับมาทำให้คุณหัวใจวอกแวก เพราะฉะนั้นควบคุมหัวใจให้ดีค่ะ เกณฑ์การงานจะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน หากใครยังตกงานอยู่ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้งานค่ะ การเงินระมัดระวังการใช้จ่ายได้เยอะก็ต้องจ่ายเยอะ หรือหากใครมีหยิบยืมเงินไปอาจจะไม่ได้คืนระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องเงินด้วยค่ะ อาจจะมีเกณฑ์การลงทุนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเงินที่ออกไปอาจจะเป็นการลงทุนของเราก็เป็นไปได้ค่ะ แต่ให้ระมัดระวังเพราะการลงทุนนั้นยังไม่แน่ชัดในความสำเร็จ แต่ Mahadevi ไม่ได้บอกว่าจะผิดหวัง เพียงให้เราระมัดระวัง หากเอาเงินก้อนใหญ่ออกไปแต่ทยอยเก็บมาคิดให้ดีทำให้ดี เพราะมันอาจจะมีความผิดพลาดได้ บางทีเราตัดสินใจแล้ว มันก็ยากที่จะเอาคืนกลับมาได้ค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนทำอะไรคิดทั้งด้านลบและด้านบวกค่ะ แต่ในเมื่อคุณมั่นใจและพร้อมยอมรับกับทุกสิ่งทำมาเลยค่ะ อย่ารีรอ สรุปสำหรับชาวราศีกันย์ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ เกณฑ์ความรัก คนมีคู่มีสุขและทุกข์กับความรัก แต่ให้ระวังรักซ้อนซ่อนรักที่มาจากเรื่องเก่าๆค่ะ ส่วนคนมีคู่ขอโทษค่ะ ส่วนคนโสดอาจจะพบเจอคนรู้ใจ แต่ระมัดระวังเป็นไปได้ อาจจะไปรักคนที่เขามีเจ้าของค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน จะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน หากใครที่ไม่มีงาน ไม่มีโปรเจกต์ในบางอย่าง ช่วงนี้งานจะเข้ามา หากใคร รู้สึกอึดๆยุ่งๆเกี่ยวกับเรื่องงานก็จะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นค่ะแต่ให้ระมัดระวังคำพูดจากผู้ใหญ่ค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินเงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือแต่ให้ระวังอาจจะมีเกณฑ์ความผิดพลาดในการลงทุนหรือความการหยิบยืมเงินให้ระวังนะคะอาจจะไม่ได้คืนค่ะมีสติในเรื่องเงินให้มากๆในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะเกณฑ์การเดินทางไกลมีบ้างเล็กน้อยแต่ไม่ได้มีอุบัติเหตุส่วนในเรื่องของสุขภาพก็เพียงแค่ความเหนื่อยอ่อนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเหมือนกันค่ะ